ทุกคนจำหนังโฆษณาเหล่านี้ได้ไหมครับ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมดูครั้งแรกเนี่ยผมประทับใจมาก คือมันจะมีหนังโฆษณาอยู่แบรนด์หนึ่งครับที่ทำออกมาแล้วทุกคนต้องสนใจและหยุดดูไม่ว่ามันจะยาวหลายนาทีก็ตาม ใช่ครับนี่คือหนังโฆษณาของไทยประกันชีวิต ผมว่าหนังโฆษณาเขาเป็นมากกว่าโฆษณา มันคือหนังสั้นดีๆเรื่องหนึ่งเลยทำให้คนที่ได้ดูเนี่ยรู้สึกอินและมีอารมณ์ร่วมได้ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี เราก็ยังจะจำหนังโฆษณาพวกนี้ได้อยู่ อย่างเรื่องล่าสุดนี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังก็ทำผมตื้นตันใจสุดๆทำให้ผมเข้าใจความหมายของประโยคสุดท้ายที่บอกว่าด้านหลังของกำแพงมันจะมีท้องฟ้าเสมอสื่อออกมาได้แบบลึกซึ้งเลย ตัวหนังโฆษณานี้จะเป็นเรื่องราวของคุณลุงคนหนึ่งที่ตาบอดและมองอะไรไม่เห็น ทุกวันเขาจะมานั่งตรงหน้าต่าง และคอยให้เด็กคนนี้คอยอธิบายว่าวิวที่หน้าต่างเป็นยังไง เด็กคนนี้ก็คอยอธิบายว่าข้างนอกหน้าต่างมีท้องฟ้ามีก้อนเมฆแต่พอคุณลุงถามต่อเด็กคนนี้ก็อธิบายไม่หมดเพราะอยากให้คุณลุงได้เห็นด้วยตาตัวเอง เดือนต่อมาคุณลุงได้รับการผ่าตัดตาจนกลับมามองเห็นอีกครั้ง และได้พบความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอกหน้าต่าง ที่ทำให้รู้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบทสนทนาของเด็กกับคุณลุงนั้นมีความหมายมากน้อยเพียงใด หลังจากที่ผมได้ดูหนังโฆษณาตัวนี้ทำให้ผมรู้สึกถึงความหวังกำลังใจและแรงบันดาลใจที่จะส่งให้ทุกคนที่กำลังใช้ชีวิต และคนที่กำลังเผชิญหน้ากับความ toxic ทั้งในโซเชียลและในชีวิตจริงที่กำลังเจอกับความยากลำบากหรืออุปสรรคต่างๆ เป็นประโยคที่กระตุ้นความเชื่อมั่นและพลังในการก้าวต่อไป และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปรับชมในหนังโฆษณาเรื่องเด็กชายที่หน้าต่างแบบเต็มๆในบ้านแดงและบ้านฟ้าของไทยประกันชีวิต เป็นหนังสั้นน้ำดีที่ความยาวแค่ 3 นาทีกว่าๆแต่สื่อออกมาได้อย่างเข้าใจลึกซึ้งถึงคำว่าความหมายของชีวิต ใครที่เคยดูหนังเรื่องนี้แล้วคิดว่าไทยประกันชีวิตต้องการสื่ออะไรกับเรา และชอบหนังเรื่องนี้กันไหมครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยผมอยากอ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลย มาทำชีวิตให้มีความหมายและส่งต่อเรื่องราวที่มีความหมายนี้ไปด้วยกันกับไทยประกันชีวิตครับ